สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มจืดนะคะ ต้มจืดนะคะ หมูสับวุ้นเส้นนะคะ เต้าหู้นะคะ นี่ค่ะ ต้มจืดนะคะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับวุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ให้เขาเดือดนะคะ วันนี้เราร้อนๆอากาศเย็นนิดหน่อยก็มากินต้มจืดนะคะ ต้มจืดเต้าหู้วุ้นเส้นหมูสับนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาเดือดนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็หนึ่งนะคะ เต้าหู้ สองเห็ด หมูสับ แครอท ผักนะคะ ผักกาดขาวนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ ที่เราเอามาทำการนะคะ ต้มจืดนะคะ แล้วก็อีกอย่างลืมเป็นไม่ได้นะคะ เราใส่วุ้นเส้น แต่เราใส่ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะวุ้นเส้นนะคะ เราใส่ไม่เยอะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ ให้เดือดก่อน เสร็จแล้วก็ปิดเลยนะคะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วย ถ้วยนะคะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ มันจะมีวุ้นเส้นนิดหน่อยนะคะ แบบน้ำใสนะคะ ร้อนๆ ร้อนๆเบาๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ ร้อนร้อน